ครับพบกับผมนะครับโต้งรถสวยสายหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็กำลังจะไปส่งรถนะครับ ที่อโศกนะครับ อยู่กรุงเทพนี่เองสุขุมวิทใกล้ๆนะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนว่า Mazda คันนี้นะครับรถเพิ่งมาเลย ผมยังไม่ทันได้รีวิวเลยนะครับก็ผมก็เลยเสนอลูกค้าไปนะครับ ต้องบอกว่าเคสนี้เนี่ยก็คือช่วยปั้นช่วยดันกันสุดๆเลยนะครับ ลูกค้าอายุงาน 8 เดือนเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถออกรถกับเราได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาอย่างนี้นะครับคันนี้รถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงนะครับคันนี้เหมือนเดิมครับ ใครที่ผ่อนจบสัญญานะครับ ได้เล่มเหมือนเดิมนะครับสำหรับซื้อรถกับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ ถ้าซื้อจัดไฟแนนซ์เนี่ยถ้าท่านผ่อนจบท่านก็ได้เล่มเหมือนกันนะครับ หรือว่าจะเป็นซื้อสดก็ได้เอกสารสัญญาซื้อขายได้เล่มเหมือนกัน นะครับคันนี้แล้วก็ ผมมี Mazda BT คันหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคันสีขาวนะครับ ที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้นะ จริงๆเนี่ยคือก็ รถคันนี้มาทีหลังนะครับ แต่ว่าคันนี้จัดไฟแนนซ์ไปก่อน แต่ว่าตอนนี้คือไฟแนนซ์ของลูกค้าผมเนี่ยไม่ผ่าน สถานะตอนนี้คือว่างนะครับ เป็น Mazda BT เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยปี 2013 นะครับ ปี 13 เกียร์ธรรมดา 4 ประตูเหมือนกัน นะครับ มาดูข้างๆนะ ล้อแม็กนะครับ ก็เป็นล้ออลลอยเนาะล้ออลลอยแบบล้อ นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ เป็น BT 4 ประตูเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าสีขาวนะครับ ปีก็ปี 3 ส่วนคันสีน้ำตาลนั้นนะที่ผมกำลังจะไปส่งนั้นปี 15 นะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้ BT สีขาวนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามกับผมได้นะครับ ที่โต้งรถสวยสายหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนคันนี้นะครับ ผมก็กำลังจะเดินทางไปส่งรถลูกค้าและเช้านี้นะครับ มีส่งรถกันที่ อโศกนะครับ สุขุมวิทนะ เดี๋ยวยังไงผมมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ